ไม่อยากเต้นเลยตอนนี้ แล้วดูท่า
เอาไปเต้นงานไหนหรอ
เน้นเน้นพี่จะทิ้งขวดน้ำที่ขอ
เอาไปเต้นงานไหนหรอ
เฮ้ยทำไมขิวไปไหนวะ
อ่ะพี่แฟนทำไม
เฮ้ย
หันมาทางนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวคือมันก็มันโอเคทุกอย่างยกเว้นโบเนี่ย เอาโบนักเรียนออกได้ปะ
ก็รอพวกพี่อ่ะ
น้องบอล
ถ่ายยัง
เออไม่ไม่ทักพี่นะอย่างเงี้ย
เดี๋ยวแป๊บนึงเรียนรอค่อยด้วย
ยุ่งตรงไหนเนี่ย
พร้อมหมดแล้วไอ้สัตว์
เดี๋ยวเดี๋ยว น้องเต้เรียกว่าสร้อยไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่สูท
สนุก
โอ้ยถ้าไม่ใส่สูทก็เอิม
ไม่เอา
อะไรอะ
นะครับวันนี้
ไม่ได้ไม่ใส่สูทอีก๊อฟยืมเสื้อมึงได้ไหม
ทำไมอะ
ถ้าใส่เสื้อตัวนั้นมันเหมือนนั้นมันไม่เป็นแก่
แล้วของกูมันแก่ตรงไหน
สูตรมีทุกฉากเลยจะดูดิวดิ
พี่ก็ถ้าไม่ใส่สูทก็เอิมอ่ะเข้าใจปะ
เห็นนม
ดูหน้าคนถ่ายหน่อยไหม ครม ครม
พร้อมแล้วพร้อมแล้วมา
เพราะอะไรบอกบอกไปหมด
สวัสดีครับวันนี้นะครับแฟรงค์จะพามาทัวร์โรงเรียนบำรุงปัญญานะครับและนี่ก็คือห้องน้ำหญิงนะครับซึ่งเราจะไปส่องกันไปเร็ว ไปเร็ว
สวัสดีครับ